สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเออลาวพัฒนานะคะ ทุกคนแนวทางลาวพัฒนาเนาะโอ้หลักร้อยของเราก็จึ้งอยู่นะคะ เจ้าแม่นะคะ โอ้เจ้าแม่สุดยอดเลยค่ะ ทุกคนนะคะ โอ้ชุดใหญ่ของเราไม่เข้าตรงๆเนาะเสียดายค่ะจะอุตส่าห์อยู่ในนั้นแต่แต้มหลุดนะคะเซ็งเลยเออดับก็หลุดนะคะ ขออภัยเด้ออ่ะหลังหวยออกนะคะ เราก็มาดูเลขดับนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ตัวไหนที่แม่นตัวไหนที่นี่นะคะ เป็นสูตรเก่าค่ะที่หลุดนะคะ ไม่น่าหลุดเลยเนาะอ่ะสู้ๆนะคะ อันไหนที่หลุดแอดก็ขออภัยนะคะ โอ้ยแม่นกว่าอันห้านี่ก็ฝันนี่แล้ว <laughs> ฝันว่าไปไปหาถือกินว่าสันโอ้ยแม่นกว่านี้บ่มีอีกแล้วสูโอ้ยกุละนายฝันเจ้าของ โอ้ยฝันว่าถือกินว่าสันไปหาว่าสันได้บ่แอดว่าสันหวยแอดได้โต๊ดสองคู่อยู่ด้วยค่ะ ได้โต๊ดสองคู่นะคะ เพราะว่าเป็นชุดเน้นนะคะสองกับสามนั่นเองที่หลักร้อยแต่ว่านะคะ ตายเม็ดเดียวนะคะ โอ้ยตายค่ะ ตายต้องเคลียร์ก่อนนะคะบ่น่าสิเหลือบ่มีหรอกค่ะแอดตายนะคะ ตายเสียดายหลักร้อยอุตส่าห์เน้นสองนะคะ โอ้ของเจ้าแม่เต็มๆนะคะ ของเจ้าแม่ช่วยชีวิตนะคะ แต่ว่ามันได้หน่อย ได้หน่อยเนาะเราไปแค่ตัวเน้นหลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้เสียดายได้ตัวมันบ่คุ้มตัวจังได้วะตีโอ้เซ็งเลย ไม่แตกสามตัวตรงนะคะ ทุกคน ได้กันอยู่บ่เนาะ เอฟ ซี ได้ไหมคะ มาติดดับหมดนะคะ มาติดดับหมดอ่ะสู้กันต่อไปนี่แหละค่ะ หัดทำนะคะ สักวันนะคะ เราต้องเข้าแบบเต็มๆอีกสักงวดนะคะ อันนี้ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ใครที่ไปสูตรล้านนะคะ ไปหลายๆ สูตรเลยดีใจด้วยนะคะ สูตรดั้งเดิมก็ดีนะคะ ทุกคนนะคะอ่าดีใจด้วยนะคะ กับทุกท่านนะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะสำหรับท่านนะคะที่สอบถามมานะคะทำไมถึงดูไม่ได้ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยห้าเม็ดเดียวเราหลุดแล้วนะคะ หลุดแล้ว <laughs> โอ้แต่ว่าสองนี่ถือว่าดังเลยนะคะ ก็ตามสถิตินะคะ เดี๋ยวให้ดูสถิติก่อนเนาะก็ไม่ทำให้ผิดคาดนะคะ มันดึงหกลงมาค่ะ มันดึงหกดึงสองลงมานะคะ ก็ไม่ผิดคาดเลยนะคะ ทุกคนเนาะหลักร้อยก็ไม่ผิดคาดค่ะสองนะคะ ไม่สองก็แปดต้องเป็นหลักร้อยมานะคะสองถือว่าเดินกระหน่ำเลยนะคะหนึ่งนี่อ่อนกำลังมากนะคะหนึ่งอ่อนกำลังมากนะคะ โอ้สี่ก็มาแล้วนะคะ เอ๊ะสี่แอตติกไปยังเนาะโอ้ยเหมือนสี่ยังไม่ได้ติ๊กได้ที่แรกสี่มันมีกี่อันคะใครได้ดูสถิติบ้างโอ้ยเดี๋ยวแอดไปย้อนดูสถิตินะคะ เดี๋ยวแอดไปย้อนดูสถิติจะได้ติ๊กเพิ่มนะคะจำไม่ได้แต่ว่ารู้แต่ว่าสองนี่ติ๊กไปแล้วปากกาสีแดงนะคะ ใช่หมดเลยสองหกสองหกสามสามก็ติ๊กไปแล้วสี่บ่นี่ติ๊กบ่วะเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ เพราะว่าเหมือนมันยังอยู่ที่เดิมเลยอ่านี่มาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูสถิติของอันนี้แล้วเดี๋ยวแอดให้ดูเลขดับนะคะ ดูเลขดับเลยอาพินิจพิจารณากันเด้อวันวันโกนวันพระนะคะ ดับแอดไม่ไม่อยากจะอยู่นะคะ โอ้ยเลิศเนาะผู้บนไปสองสามน่ะเนาะ อ้ายดีใจด้วยนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นเป็นเลขที่เดินสวยเลยนะคะหกสองเก้าสองแอดว่าแล้วตะหงิดตะหงิดอยู่นะคะ เพราะว่า ไอตัวนั้นนะคะมันให้ไอตัวเนี้ยไอตัวชุดสามตัวนะคะ ที่เราจับออกมาน่ะนะมันได้มันได้ตัวนี้นะคะ เอ๊เสียดายนะคะ ที่หกมันหกสองถ้าขึ้นบนนี่เรียบร้อยเลยสองหกสองนี่เนาะ เสียดายเลยอ่ะเราต้องจับได้สักงวดละค่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเขาเหนื่อยอีกแล้วบ่แอดว่าซะ <laughs> ประมาณนั้น ประมาณนั้นค่ะฝันเป็นจริงยังว่าโอ้ย โอ้เลขเจ้าที่สลือเลขหลากถูกหลากเลขถูกนะสองสามสี่นะคะ เจ้าที่ให้หนึ่งสี่สองนะคะโอ้เปียจังได้จังสี่ได้เป็นสามละบัด เอานี่นะคะ มาดูนะคะ วันศุกร์นะคะ ทุกคนเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์เนาะเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าวันศุกร์นี่เป็นวันเข้าพรรษานะคะ เดี๋ยวแอดเขียนให้นะคะ แอดก็เมื่อยขี่แตกค่อยว่าแล้วเลิกบ่ดีแล้วเฮ้ย สลือค่อยไปแต่สูตรเจ้าแม่ซะ เอาดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ แอดบ่ถือบ่เป็นหยังค่ะว่าแต่ เอฟ ซี ถือ เอาได้กันไหมเนาะใครได้บ้างนะคะ ใครใครได้ดีใจด้วยนะคะ ใครได้ดีใจด้วยใครไม่ได้เราก็สู้ต่อไปโอ้คู่โตสองตัวเลย ในเน้นนะคะสองกับสามนะคะเก้าไม่มาจริงๆด้วยนะคะ ทุกคนเก้าหายนะคะสองมาจริงๆด้วยตัวเน้นของเราเนาะหลักร้อยนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนี่เด้อ เก้าหกโอ้หกมาอีหลีค่ะเก้าหก เก้าหกนี่ดังนะคะ อันนี้สถิติวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลขดับนะคะ ดูเลขดับแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ว่ามีตัวไหนมาบ้างกำลังว่งกำลังวันของเรานะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ตารางแตกสามตัวไปนะคะกำลังวันนะคะกำลังวันเนาะ มีห้านะคะฝันว่าถือกินว่าสันโอ้ยหามึงเอ้ยจะเมียนฝัน <laughs> นี่นะคะ ทุกคนก็หกสองนะคะ ก็คุยกันอยู่เนาะหกสองเก้าสองนะคะ นี่นะคะ สองเก้าสามเอ่อหกเก้าสามนะคะ ก็ดูกันจากตรงนี้แหละมันกลับหัวนะคะนี่ตีลังกาเลยนะเต็มเต็มเลยนะคะสองนี่เป็นตัวเน้นที่ใครที่ดูหลักร้อยนะคะ จะเห็นนะคะ ว่าแอดเน้นเน้นให้นะคะ เน้นสองให้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าสองนี่มันชนกันกับหลานนะคะ ชนกับเจ้าแม่นะคะ ชนตัวเดียวนะคะ เออจึงเฮ้ยเอามาทำอย่างนี้ก็ดีนะคะ ทุกคนจะได้รู้เนาะนี่เนาะ นี่นะคะ ทุกคน เออจึงดีจ้ะ <laughs> จึงดีจ้ะ นี่เนาะทุกคนเนาะก็ตามนี้เลยสองสามนะคะ โอ้ยคือว่าให้สองสามสี่จักแล้วมันคือบ่มีเฮ้ย มันคือบ่มีสองสามสี่เนาะโอ้ยเสียดายดีว่ะ อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ ไปเลขดับนะคะ ทุกคนเอามาดูเลขดับกันเลยนะคะ เลขดับเรานะคะ ตัวไหนหลุดนะคะ ตัวไหนเข้าตัวไหนเอาอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะสามตัวเข้าไหมนะคะ โอ้ยแต่ว่าอีชุดตัดสามตัวนี่เป็นแนวทางดีดูนะคะ ทุกคนเหมือนแนวทางสองตัวมันจะมาตัวไหนนะคะแอดก็ตะหงิดตะหงิดใจตั้งแต่ไอ้เก้าเก้าสองที่ไอ้นี่แล้วนะคะ ที่แอดวงกลมให้เนาะเก้าสองหกสองนะคะ ถือว่าแต้มมันเข้าแต่ว่าแต้มหลุดนะคะ แต้มเก้าหลุดค่ะ แต้มหลุดเนาะตายแอดแลดว่าสันติ สามสองค่ะ ดับหลักหน่วยของเรานะคะข่อยว่าแล้วข่อยมาข่อยบอกว่าข่อยมักตัวใดนี่ตายตลอดเลยสามสองนะคะ งวดนี้หลักหน่วยให้ไปที่สามสองค่ะ ทุกคนนี่นะคะอ่ะแคปเลยนะคะสามสองค่ะ หลักหน่วยนะคะ สูตรเก่าหลุดค่ะนี่นะคะสี่นะคะ หลุดเต็มๆเลยนะคะป้านมันให้สามสี่เลยบนโอ้ขอเลยเสียวทองหน่อยวาบหลุดนะคะ ชุดบนชุดล่างเข้านะคะ ชุดบนชุดล่างเข้านะคะ แต่ว่าน่าเสียดายนะคะ ที่ว่าไปเข้าแต้มด้วยนะคะ เอาแบบไม่มีดับได้ไหมอะ ถ้าเอาแบบไม่มีดับนี่จะจับสามตัวได้อยู่ดิ เอานี่แหละค่ะ มันก็ต้องมีเข้าเต็มๆบ้างนะคะ โทษไพ่บ่ได้ค่ะ โทษเจ้าของนี่แหละค่ะ ไม่ชอบดับแต่ก็ตัดทิ้งหมดดิโอ้ยหกสองนะคะหกสองเอ่อเอ่อดับหลักสิบนะคะ ดับหลักสิบ เอฟ ซี หลุดเนาะอ่าไม่เป็นไรเพิ่งหลุดนะคะ เพิ่นก็ให้มายาวนานหลายงวดนะคะก็สู้เป็นกำลังใจให้เนาะหกสองชุดล่างนี่ตรงๆเลยนะคะ เข้าแต้มนะคะ เข้าตัวเน้นนะคะ มาติดดับ ตายเพอดับย้อนเจ้าของยังวะนี่นะคะเจ็ดเจ็ดนะคะ ให้ไปที่เจ็ดนะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะแอดนึกไม่ออกเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสูตรหนึ่งค่อยทำในชุดสรุปนะคะ ขอมีเวลาดูก่อนนะคะ <laughs> หลักร้อยตัวใหม่กับหลักเอ่อหลักเอ่อสิบบนตัวใหม่นี่แอดอยากจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าแอดจำไม่ได้ค่ะจำสูตรไม่ได้นะคะ ทุกคน ต้อง มันต้องคิดคำนวณออกมาก่อนนะคะ มันถึงจะได้เลขดับออกมานะคะนี่นะคะ ดับหลักร้อยเราเอาอยู่นะคะ ดับหกหลักร้อยนะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะหกดับอยู่ค่ะ หลักร้อยดับสนิทเลยนะคะ ดับสนิทหกนะคะ แต่ว่าหลักสิบนะคะของของไอ้นี่หลุดนะคะ ของ เอฟ ซี หลุดเนาะโอ้ยมีคนเอ่อ เอฟ ซี ก็เก้าสองหกสองกันเยอะนะคะ เพราะว่าทิศทางตัวเลขมันมาทางนั้นนะคะเก้าสองหกสองนะคะ เพราะทิศทิศทางตัวเลขมันมาทางนี้หมดเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะอ่านี่ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนอ่าตามนี้เลยเด้อดีใจกับ เอฟ ซี ที่ได้นะคะ ดีใจกับ เอฟ ซี ที่ได้ด้วยนะคะ ตัวไหนหลุดนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ตัวไหนที่ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวรีบทำให้นะคะ ก็เจอกันในชุดสรุปเหมือนเดิมนะคะ ตัวไหนที่หลุดก็ขออภัยด้วยค่ะ แต้มเข้าหมดเลยนะคะ แต้มหลานก็เข้า แต้มบนก็เข้า แต้มสองตัวเข้าเข้าเข้าหมดเลยค่ะ รอบนี้นะคะ แต่ว่าติดดับ โอ้ปวดกระหมอง เอาดับไปเตะถิ่มเนี่ยติดดับเจ้าของนี่แหละค่ะ ตายย้อนดับเจ้าของนี่แหละค่ะ ทุกคนเอ้ย เอานี่นะคะ เราเอาหลักร้อยไว้ให้ เอฟ ซี ดูเอาหลักสิบดีกว่านะ เนี่ยแอดชอบหลักสิบของตัวเองมากเลยนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ โอ้ยถ้าแอดให้ทุกคนสังเกตแล้วเดี๋ยวทุกคนเอาไปทำเดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะบ่ให้สังเกตหรอกค่ะค่ะสัน <laughs> บ่บอกดอกเดี๋ยว เอฟ ซี เอาไปเฮ็ดละเดี๋ยวเผื่อมันหลุดมา เอฟ ซี สิด่าหัวนะคะ เอฟ ซี จะด่าหัวแอดได้ก็ก็แค่แบบว่าไม่ไม่ถ้าแบบแอดให้ดับแปดใช่ไหมล่างมันก็ไม่มีแปดเลยนะคะ เออล่างจะไม่มีแปดนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะแอดวงไอแปดพวกที่เหลือนะคะแอดไม่วงกลมเลยนะคะเพิ่งนึกออกนะคะเพิ่งนึกออกเนาะอ่ะมาดูนะคะ ดับให้ดูแล้วนะคะ มาดูดับเอ่อคู่ของเรานะคะ ตัวไหนเอาอยู่บ้างนะคะ อันนี้สูตรของเจ้าแม่นะคะ สูตรของเจ้าแม่นะคะโอ้ยแอดท้องเสียทุกคนแอดเจ็บท้อง ขออภัยเด้อสูตรใดหลุดก็ดี สูตรใดใดก็ดีค่ะ โอ้ย สูตรเจ้าแม่กลับมาแล้วนะคะ สูตรที่ เอฟ ซี ว่าเนาะ เอ่อ อันไหนนะคะ ดับของเราเนาะ ตารางก็แตกสามตัวนะคะ เสียดายที่แอดเอาเก้าเข้านะคะ เอาก็ย้อนหกมันดับนี่ละ เอานี่นะคะ ดับคู่เอาอยู่นะคะ ดับ เอฟ ซี หลุดค่ะ นี่นะคะ ดับ เอฟ ซี หลุดนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ เบิ่งเนาะ ดีใจด้วยนะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะหกนะคะหกสองนะคะ เอาอยู่นะคะ เอาอยู่อันนี้นะคะ นี่เนาะทุกคนเนาะดับดับของ เอฟ ซี หลุดนะคะ ดับของแอดหลุดค่ะหลักหน่วยนะคะ อันนี้หลุดนะคะ อันนี้หลุดค่ะ เราหลุดไปสองสูตรนะคะ เราหลุดไปสองสูตรค่ะ เราหลุดไปสองสูตรนะคะ อันนี้ก็ให้ดูนะคะ ตัวใหม่ก็ให้ดูแล้วเนาะ อันนี้นะคะ เอออ่ามาดูกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนเราเข้าบ้างทีนี้นะคะ สูตรไหนเราเข้าบ้างนะคะ โอ้ยสองนะคะ มาจริง ๆ ด้วยนะคะสองมาแรงค่ะ วันนี้สองมาแรงนะคะ เอานี่นะคะสองสามสี่นะคะ เลขกำลังวันนะคะสามสี่ห้าเรียบร้อย แตกเลยนะคะสามสี่ห้านี่คือกำลังวันนะคะกำลังวันของข่อยสามสี่ห้าเข้าดีค่ะกำลังวันเข้าดีมากๆเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ จึ้งมากสูตรดั้งเดิมก็เข้านะคะเอามาดูนะคะ หลักร้อยของเราห้าเม็ดเดียวหลุดค่ะ ฝันว่าหวยออกหนึ่งหกหกศูนย์ค่ะทุกคน คือบ่ฝันว่าหวยออกหนึ่งหกหกสองเพิ่นอาจสิบอกใบ้จังสิว่าบ่ว่าบ่มีหาโซแม่นความอีหลีที่แอดบอกเนาะเพิ่นเตือนค่ะเพิ่นเตือนว่าบ่มีหาเด้อจังสิบอกแทนที่สิมาบอกเฮาโลดหวยออกตัวใดเนาะอุ้ยสิมาบอกอีหยังหวยออกหนึ่งหกหกศูนย์ว่าซั่นมีใครได้ไหมคะทุกคน เอาดีใจนำค่ะ โอ้ยสงสัยเพิ่นสิเตือนคือว่าล่ะ นี่นะคะหกสองนะคะ โอ้แต่ก็ดีนะคะ ก็บอกให้ เอฟ ซี เบรกๆลงบ้างเนาะมันก็เป็นตาย้านอีหลีหั่นล่ะจ้ะบ่มีอีหลีค่ะ มีใครมีใครนี่ไหมนะคะ มีใครได้ไหมเนาะนะคะ เต็มเต็มเลยนะคะ หลักร้อยของเราเข้าอีกแล้วนะคะ หลักร้อยของเราจึ้งมากนะคะ นี่ทำถึงเลยนะคะ นี่เนาะหลักร้อยของเรานะคะ เดี๋ยวงวดหน้าจะทำคลิปหลักร้อยแยกให้ดีกว่าเดี๋ยว เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ไม่เห็นนะคะทุกคน เอฟ ซี แบบไม่รู้นะคะ บางท่านผ่านไปผ่านมาเนาะไม่เห็นไม่รู้นะคะอ่าอันนี้หกสองนะคะ เข้าตรงๆเข้าแต้มนะคะ แต่ว่าเข้าตัวรองนะคะ ตัวรองอะไรเพราะว่ามันติดดับตรงนี้ค่ะ ติดดับ เอฟ ซี นะคะ ก็เลยให้เป็นตัวรองไปนะคะ แต้มแปดค่ะ แต้มแปดนะคะ แต้มแปดล้านเข้านะคะหกสองเป็นแปดนะคะหกสองเป็นแปดเข้าแต้มเข้าตัวตรงนะคะ เข้าเน้นๆเออหกสองเออขึ้นหลุดเถอะแอดก็คิดอยู่ว่าชุดล่างยังไงก็เข้านะคะ มั่นใจว่ามั่นใจว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้นะคะมันงวดนี้นี่แอดมั่นใจว่าสองตัวบนสองตัวล่างนี่เข้าแน่นอนในในในกรอบนี่แหละแต่จะเป็นตัวไหนนะคะโอ้อันนี้สี่สามตรงๆเลยค่ะทุกคนนี่สี่สามตรงๆเลยเอามันออกอย่างสองสามสี่บ่แม่นบ่เอาสองสามสี่คือสิตรงเลยโอ้ตัวกลับเด้โอ้นี่เนาะโอ้ทำไมมันไม่ออกมาออกอยู่ข้างล่างผิไปเข็ดแลดหยัง สองหกสองสิตายตีค่ะวะติ สองหกสองทำไมไม่ออกให้ข่อย หกสองนะคะหกสองสี่สองเรียบร้อยค่ะตีกากบาทแล้วค่ะดับหลุดนะคะแต้มเข้านะคะแต้มเข้าดับหลุดนะคะ สองสามสี่อันนี้สองสี่สามนะคะมาตัวกลับติดแต้มนะคะแต้มเอ่อเด่นบนล้านหลุดนะคะเด่นบนล้านก็หลุดด้วยนะคะ ยับค่ะ ขออภัยเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นตัวเน้นซ้ำนะคะไม่ใช่ตัวนี้นี่นะคะที่เราไอ้นี่นะคะเอาเรามาจากตรงนี้แล้วโอ้ยแต้มมันห้านี่หลุดเก่าว่าซั่น โอ้ยมีแต่คนจะไปแต้มเก้าในแอดก็ไปทักเข้าเหมิดได้บอกว่าแต้มหลุดอย่าไปว่าซั่น <laughs> อีหยังว่าเหลืออีกแค่สองตัวนึงโอ้ยหามัน ออกเนาะ โอ้ยหวยออกแล้วหิวข้าวหิวน้ำคิงฮ้อนกว่าเก่าอีกเนาะ ดีใจด้วยนะคะอีปงอีปีบ่ได้หรอกเนี่ยนะคะหกสองทุกคนเห็นไหมคะนี่หกสองนะคะมันเข้าแต้มนี่นะคะมันเข้าแต้มนี่เก้าสองก็พากันมองอยู่นะคะนี่เนาะพากันมองอยู่นะคะนี่เน้นนะคะเห็นเบอร์ตัวเน้นนี่พากันมองอยู่นะคะนี่โอ้แทนที่สิมีสองสี่สามมองอยู่เนาะหามันเลยเอาถ้าถ้าสมมุติว่าสี่สามตัวนั้นไม่ติดดับนะคะมันเข้าแต้มได้โต๊ดทันทีเลยนะคะนี่ ได้เราได้เอามาด้วยแน่นอนนะคะ เราได้เอามาด้วยแน่นอนแต่เสียดายนะคะที่มันดับติดดับแล้วก็ โอ้ยอยากสีขอนเหมาะหัวเจ้าของเนาะมีสี่สามมีทุกตัวโอ้ย ไปติดดับค่ะมีทุกตัวนะคะยกเว้นตัวออกนะคะ อ่ะเมื่อเป็นยังสู้กันไหมค่ะ สู้กันไหมค่ะทุกคนบ่ตายกับข้างเหลืองโอ้เกือบแตกสี่ตัวนะคะนี่นะคะแอดจับสี่ตัวนะคะหกสองนะคะตรงๆเลยทุกคนเนี่ยหกสองแปดสี่นะคะ มันออกหกสองสามสี่มันบอก ป๊าดเกือบแตกนี่เกือบคอยจับได้อันนี้สี่ศูนย์หกสองนะคะ ป๊าดมันออกหกสองสามสี่อันนี้แอดจับได้นะคะนี่ทุกคนป๊าดติโถ เกือบมันข่อยรวยติดเกือบค่ะติดเกือบนะคะ นี่นะคะทุกคน ป๊าดติโถ เอามาดูตัวนี้กันนะคะมาดูตัวนี้สองสามสี่เรียบร้อยค่ะแตกเลยนะคะ แตกสามตัวเลยค่ะสองสามสี่กอดคอกันมาเองเลยนะคะเด่นบนของเรานะคะสองสามสี่นะคะเด่นบนกอดคอกันมาเองเลยค่ะทุกคนสองสามสี่เต็มเต็มเลยนะคะบนเนาะเรียบร้อยค่ะอันนี้ก็หกสองนะคะเด่นล่างกับเด่นแอดเนาะประกบกันนะคะอ่ะอันนี้ถ้าเอาประกบกันมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้มันจะได้หกสองนะคะอันนี้สองห้ามันดันมานี่หมดเนาะ นี่นะคะหกสองนะคะโอ้ย นี่คุณโต เข้านะคะเข้าหมดเลยทั้งบนทั้งล่างนะคะดับก็ให้ดูแล้วเนาะ ดับให้ดูแล้วแล้วก็มาดูชุดเอ่อนี่นะคะชุดที่ เอฟ ซี พากันทำมาค่ะงวดนี้นะคะมาเนาะงวดนี้มาเต็มๆเลยนะคะทุกคนนี่เนาะทุกคนป๊า ดติโถ เอามีใครได้ไหมเนาะสูตรนี้นะคะ เอฟ ซี มีแต่ไปคอมเมนต์ว่าหลุดแน่นอนว่าสันเอามีใครได้ไหมคะแอดขอดูเบิ้งซ้ายใดเนี่ยสี่สามสามสี่เต็มๆเลยนะคะแอดก็กลับหัวให้หมดเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะอ่ะถ้าไม่กลับหัวก็หกคู่อ่ะถ้าบ่กลับหัวก็สิตีลังกาอีกล่ะแล้วก็สิว่ามากก็สิอันนี้อันนี้อีกล่ะ เอานี่นะคะมันมันอยู่ในชุดเน้นของเราเลยนะคะ ชุดเน้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้ได้นะคะ ตัวนี้ได้แต้มแต่ตัวนี้ได้ตัว อ่าสองห้านะคะสองห้านี่เข้าเนาะ สองห้าเข้าตัวเน้นสองห้าแต่ว่าแต้มบ่ได้ค่ะ แต้มมันแต้มเก้านะคะ ถ้าแต้มถ้าแต้มมันได้นี่เราจะติ๊กตรงนี้ให้ทันทีเลยนะคะ แต้มมันไม่ได้ค่ะ มันไม่มีแต้มเก้าข่อยไปบ่ถึง โอ้คนละนายแต้มสามตัวหลุดเฮ้ย เสียดายค่ะ ตายแอดแลดค่ะ งวดก่อนนี้มันออกอะไรคะแต้มสองป่ะคะ หึ โอ้งวดก่อนนี้ก็แต้มสองนะคะ อันนี้แต้มเก้าค่ะทุกคน ตายดับแนวค่ะ โอ้ยแต้มหลุดค่ะ ถ้าแต้มไม่หลุดนะเรียบร้อยเลยนะคะโอ้ยมีถูกตูนะคะดูดิสองสองเก้าสามนะคะแทนที่มันสิเอาสองหกสองทุกคนต้องมันเอาหกสองมาขึ้นข้างบนนะเรียบร้อยเลยโอ้ยเสียดายค่ะนี่สามหกสองนะคะ โอ้ย เปลี่ยนเป็นสองหกสองได้ไหมคะ โอ้ย เอาสู้กันใหม่นะคะ ทุกคนดีใจด้วยนะคะ กับทุกท่านนะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ อาจารย์ปัญญาก็สู้ใหม่นะคะ สู้กันใหม่เนาะโอ้ยเจ้าแม่จึงทุกสูตรเลยนะคะ เจ้าแม่เจ้าแม่หลุดบนค่ะ เจ้าแม่หลุดบนนะคะ บนเด่นบนเจ้าแม่หลุดนะคะ มันลงล่างไปเขียนแหลดล่างเนาะอาจารย์ปัญญาเข้าวินนะคะ เข้าวินนะคะ ทุกคนอาจารย์ปัญญาเข้าวินค่ะ เข้าวินนะคะ สถิติดูอ้าวขอเบิ่งสถิติแม่แอดว่าสันอันนี้นะคะ สถิตินะคะทุกคนสถิติตามนี้เลยนะคะ ทุกคนสถิติตามนี้เลยเนาะ เอาอันนี้ก็อันนี้นะคะ นี่ให้ดูอีกรอบนะคะหกนะคะ หลักร้อยนะคะ เอาอยู่นะคะ แต่สูตร เอฟ ซี หลุดนะคะ อันนี้ก็ดับนี่โอ้แต่ว่าดับแอดก็หลุดนะคะ ดับหลักหน่วยหลุดนะคะ ดับหลักหน่วยหลุดอ่ะตามนี้เลยนะคะไอแคปนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ เดี๋ยวหลักร้อยกับหลักสิบเดี๋ยวทำเพิ่มให้ในชุดสรุปนะคะ นี่นะคะ เอาอยู่นะคะ สูตรใหม่ของเรานะคะ อันนี้ก็เอาอยู่สิบเอาอยู่ค่ะ หน่วยมามีปัญหานะคะ เอ้ยแต่มันก็ โอ้โหเพิ่งหลุดนะคะสองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่งวดค่ะสิบสี่งวดนะคะเอ่อสูตรอันนี้มันเพิ่งหลุดนะคะ มันเพิ่งหลุดสิบสี่งวดค่ะเพิ่งมาหลุดค่ะทุกคนแล้วก่อนจะสิบสี่งวดมันก็เดินมายาวนานนะคะ สูตรนี้นะคะ หวยสามสิบกว่างวดหลุดทีสิบสี่งวดหลุดทีอย่างเงี้ยอ่ะให้อภัยได้อยู่นะคะ ทุกคนก็ขอให้อย่าหลุดอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันเข้าพรรษานะคะ ทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวทยอยลงแนวทางให้แนวทางไหนปังเม็ดเดียวก็หลุดนะคะ เม็ดเดียวหาบ่มาอีหลีถือกินว่าสันในฝันนะในฝันฝันว่าถือกินค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ